ก่อนหน้าที่การประชุมคณะรัฐมนตรีเช้าวันนี้จะเริ่มต้นขึ้นนะคะพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีในฐานะประธานคณะกรรมการสรรหาสมาชิกวุฒิสภาได้เรียกประชุมคณะกรรมการเพื่อหารือถึงการดำเนินกระบวนการสรรหาผู้ผ่านการคัดเลือกแล้วนะคะ
ค่ะส่วนการลงพื้นที่หาเสียงช่วยผู้สมัครของพรรคพลังประชารัฐของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะนายกรัฐมนตรีในบัญชีของพรรคจนถึงขณะนี้ก็ยังไม่มีความชัดเจนนะคะจะไปติดตามจากคุณอัชราโพสีค่ะรายงานสดจากทำเนียบรัฐบาลค่ะคุณอัชราคะ
ค่ะคุณพึ่งนภาคุณจิรชาตาคะนายกรัฐมนตรีปฏิเสธที่จะตอบคำถามนะคะว่าจะไปช่วยพรรคพลังประชารัฐหาเสียงหรือไม่นะคะแต่ก็ได้แสดงออกผ่านท่าทางค่ะว่ายังมีอาการเจ็บตาอยู่ค่ะ ระหว่างเดินทางจากตึกไทยคู่ฟ้าไปยังตึกบัญชาการเพื่อร่วมกิจกรรมประชาสัมพันธ์หน่วยงานภาครัฐสื่อมวลชนได้สอบถามถึงความชัดเจนที่จะช่วยผู้สมัครพรรคพลังประชารัฐหาเสียงรวมถึงการขึ้นเวทีปราศรัยใหญ่ที่จังหวัดนครราชสีมาของนายกรัฐมนตรีค่ะซึ่งนายกรัฐมนตรีไม่ตอบคำถามนะคะแต่ก็ได้ทำท่าทางชี้ไปที่ดวงตาซึ่งเช้าวันนี้นายกรัฐมนตรียังคงสวมแว่นตาปรับแสงนะคะเพื่อป้องกันแสงแดดภายหลังจากที่เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลด้วยอาการทางสายตาก่อนจะร่วมชมการแสดงโขนที่มาประชาสัมพันธ์งานใต้ร่มพระบารมี 237 ปีกรุงรัตนโกสินทร์ซึ่งนายกรัฐมนตรีก็ได้ถือตรีเพชรของหนุมานที่มาแสดงนะคะและก็พูดทีเล่นทีจริงกับสื่อมวลชนว่าอย่านำเสนอข่าวว่าจะใช้ตอบโต้หรือทิ่มแทงใครค่ะ มีคำชี้แจงจากพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยว่าไม่ทราบถึงการลงพื้นที่ของนายกรัฐมนตรีแต่เชื่อว่านายกรัฐมนตรีมีความระมัดระวังอยู่แล้วขณะเดียวกันข้าราชการและเจ้าหน้าที่ที่ในพื้นที่จะต้องใช้ความระมัดระวังต้องวางตัวเป็นกลางที่จะไม่ทำให้เกิดปัญหาหรือผิดกฎหมายทั้งในการใช้ทรัพยากรหรือใช้เวลาทางราชการค่ะ
กรมทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมอยู่ไม่ว่าอะไรที่ ผมไม่ทราบเลยครับต้องถามกกต.แต่ผมเรียนว่าเจ้าหน้าที่ท่านนายกคงจะระมัดระวังอยู่แล้วไม่ให้อยากเกิดเป็นประเด็นนะ
ส่วนของการรักษาความปลอดภัยก็คือเรียบร้อยดี
คุณจะถามผมทำไมหลายทีนักนะผมก็ไม่เข้าใจผมก็ไม่ใช่ท่านนายกผมพยายามตอบเหลือเกินนะ
ก็คือการดูแลรักษาความปลอดภัย
คงทำได้ตามผมเข้าใจว่าตามหน้าที่ทางโน้นก็คงจะต้องระมัดระวังด้วย
คน
ใครไม่หวังดีไปทำเกินเลยเดี๋ยวก็จะเป็นประเด็นให้ไปหาท่านอีกโดยเปล่าประโยชน์นะ
ส่วนความคืบหน้าในการสรรหาสมาชิกวุฒิสภาก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีในฐานะประธานคณะกรรมการสรรหาสมาชิกวุฒิสภาเรียกประชุมคณะกรรมการมีพลเอกธนศักดิ์ปฏิมาปกรณ์พลเรือเอกณรงค์พิพัฒนาไสยพลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วร่วมหารือถึงการคัดเลือกผู้ที่ผ่านการสรรหาจาก 400 คนให้เหลือ 194 คนโดยคณะกรรมการสรรหาจะต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จ 15 วันหรือประมาณวันที่ 9 มีนาคมนี้ค่ะ ส่วนวาระการประชุมคณะรัฐมนตรีกระทรวงคมนาคมเสนอขออนุมัติดำเนินโครงการระบบรถไฟชานเมืองสายสีแดงอ่อนช่วงตลิ่งชันสิริราชของการรถไฟแห่งประเทศไทยค่ะ ขณะที่กระทรวงแรงงานเสนอจัดตั้งศูนย์จัดเก็บข้อมูลแรงงานเมียนมาชั่วคราวและร่างประกาศกระทรวงแรงงานเรื่องการอนุญาตให้คนต่างด้าวเข้ามาทำงานในราชอาณาจักรเป็นกรณีพิเศษสำหรับผู้เชี่ยวชาญทักษะสูงนักลงทุนผู้บริหารระดับสูงและผู้ประกอบการวิสาหกิจเริ่มต้นค่ะ หลังการประชุมคณะรัฐมนตรีกลับมาติดตามมติคณะรัฐมนตรีค่ะและในวันนี้เองก็น่าจะมีความชัดเจนจากนายกรัฐมนตรีถึงการที่จะตอบรับหรือไม่ตอบรับนะคะที่จะเข้าร่วมหาเสียงกับพรรคพลังประชารัฐค่ะโดยเวทีแรกนะคะจะเป็นที่จังหวัดนครราชสีมาในวันที่ 10 มีนาคมนี้ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ